สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องสระเอะกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เรามารู้จักสระเอะกันค่ะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น สระเอะจะประกอบด้วยสระเอ จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น ตัวอ หรือออ่าง และสระอะ จะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่นคำว่า เยอะ และสระเอะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนสระเอะกันค่ะ วิธีการเขียนสระเอะให้เขียนสระเอก่อน โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษร แล้วจึงเขียนตัวอ และสระอะ โดยเริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรเช่นเดียวกัน ตามลูกศรจากรูปภาพที่ครูแนบไว้นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอะกันนะคะ เรามาดูคำแรกค่ะ คือคำว่า เจอ ให้นักเรียนสะกดตามครูค่ะ เจอ สะกดว่า จอเอะเจอ ต่อไปคำว่าเขอะ ให้นักเรียนสะกดตามครูค่ะ คอเอะเขอะ ต่อไปคำว่าเกรอะ ให้นักเรียนสะกดตามครูนะคะ เกรอะ สะกดว่า กรอเอะเกรอะ เรามาฝึกอ่านคำสระเอะกันต่อเลยนะคะ คำว่าเตอะ ให้นักเรียนสะกดตามครูค่ะ ตอเอะเตอะ คำว่าเยอะ สะกดว่า ยอเอะเยอะ ต่อไปคำว่าเลอะ สะกดว่า ลอเอะเลอะ คำว่าเบอะ ให้นักเรียนสะกดตามครูนะคะ เบอะ สะกดว่า บอเอะเบอะ คำว่าเปรอะ สะกดว่า ปอรอเอะเปรอะ ต่อไปคำว่าเนอะ สะกดว่า หอนอเอะเนอะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระเอะกันนะคะ เรามาดูประโยคแรกกันนะคะ เขาเล่นจนเสื้อผ้าเปรอะเปื้อน ให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ เขาเล่นจนเสื้อผ้าเปรอะเปื้อน คำที่ผสมด้วยสระเอะคือคำไหนคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก คือคำว่า เปรอะนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ประโยคต่อไป น้องย่ำเท้าบนพื้นที่เฉอะแฉะ ให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ น้องย่ำเท้าบนพื้นที่เฉอะแฉะ คำที่ผสมด้วยสระเอะได้แก่คำว่า เฉอะนั่นเองค่ะ ประโยคต่อไป ฉันและน้องมีของเล่นเยอะแยะ ให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ ฉันและน้องมีของเล่นเยอะแยะ คำที่ผสมด้วยสระเอะได้แก่คำว่า เยอะ ตู้วางของมีฝุ่นเครอะ ให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ ตู้วางของมีฝุ่นเครอะ คำที่ผสมด้วยสระเอะได้แก่คำว่า เครอะ ประโยคต่อไปนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูค่ะ เด็กๆวิ่งเล่น จนผมเหนียวเหนอะ คำที่ผสมด้วยสระเอะได้แก่คำว่าอะไรคะนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอก คำที่ผสมด้วยสระเอะก็คือคำว่า เหนอะนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับบทเรียนวันนี้ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องสระเอะกันไปแล้ว อย่าลืมนำความรู้ที่ได้กลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ